สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดสามเจ็ด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาทเศษๆนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับขึ้นได้อย่างร้อนแรงตลอดทั้งวันเลยนะฮะแต่ว่าการขึ้นเนี่ยก็ มีแรงหนุนมาจากหุ้นหลักๆเพียงแค่สองหุ้นเท่านั้นเองก็คือทางด้านของ DELTA แล้วก็ OR นะครับซึ่ง สองหุ้นนี้เนี่ยก็ บวกกันขึ้นไปก็หนุนดัชนีเนี่ยบวกขึ้นไปกว่า สิบสาม จุดแล้วนั่นเองนะครับ ขณะที่ทางด้านของ การรายงาน จี ดี พี Growth นะครับไตรมาสสี่ของบ้านเราก็ปรากฏว่าหดตัวไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะหดตัวไป ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่มาหนุนนำทางด้านของ SET Index วันนี้ให้ปรับขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ ก็ หลายตลาดเองก็กลับมาเปิดทำการกันอีกครั้งหนึ่งก็ปรับขึ้นได้แทบจะทั้งภูมิภาคเลยนะครับเขียวสดใสกัน เอ่อ เรียกว่า หลายตลาดกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ก็เป็นการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายด้วยกันก็เป็นการระบาดในประเทศ หกสิบสี่ รายมาจากการตรวจเชิงรุก หกสิบแปด ราย แล้วก็มาจากทางด้านของ ต่างประเทศนั้น สิบเอ็ด รายด้วยกันแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มเติม สอง ราย ซึ่งในวันนี้เองก็มีการพบผู้ ทางด้านของคนไทยนะครับที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกานะครับซึ่งก็เป็นสาย เป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์เนี่ยเป็นรายแรกของประเทศด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องจับตากันดูต่อไปนะครับว่า ทางด้านของเชื้อที่กลายพันธุ์ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมากน้อยกันแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีมาตรการควบคุมได้อย่างไรนั่นเอง โดยหุ้นโดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เกษตรพลังงานแล้วก็ของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์รวมถึงกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรม ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงก็มีทางด้านของ กลุ่มธนาคารอาหารค้าปลีกแล้วก็ขนส่ง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็มีทางด้านของ Delta นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วนะครับ บวกขึ้นมา สิบแปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ หุ้นร้อนแรงได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะยังติด Cash Balance อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะ ติดจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ วันสุดท้าย สิบหก กุมภาพันธ์ ขณะที่ทางด้านของแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ก็ คาดว่าจะเติบโตได้กว่า สาม เท่าตัว year on year นะครับ แต่ว่า อาจจะลดลงไป Q on Q ส่วนทางด้านของ โอ อาร์ วันนี้ก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องบวกขึ้นมาอีก สิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ปรับขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้ว มูลค่าซื้อขายวันนี้ก็หนาแน่นอีกเช่นเคยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะ ก็ เป็นอันดับหนึ่งนะครับของ มูลค่าการซื้อขายในวันนี้นั่นเองนะครับ โดยทางด้านของค่า forward พี อี นะครับ ตอนนี้ก็ทะลุไปนะ สามสิบสี่ สามสิบห้า เท่าแล้วนั่นเองนะครับ ก็ จะเข้าซื้อหุ้น โอ อาร์ นะในตอนช่วงนี้ก็ต้องพิจารณากันดีๆแล้วกันนะครับว่า valuation นั้นถือว่าแพงเกินไปแล้วหรือยัง ทางด้านของ เอส ซี จี พี ครับ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะก็อันนี้ก็ร้อนแรงต่อเนื่องเช่นกันนะครับ หลังจากที่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วก็มีการ ซื้อหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทผลิตสินค้าบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบคงรูปในเวียดนาม ซึ่งก็จะช่วย หนุนกำลังการผลิต เพิ่มเติมกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของปูนกลาง เอส ซี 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 วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง เก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็รายงานงบไตรมาสสี่ออกมากำไรดีเกินคาด เพราะว่า Margin นั้นออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ แล้วก็ไม่มีการรับรู้ การขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์เหมือนในไตรมาสสี่ปีหกสองที่ผ่านมานั่นเอง ทางด้านของ บี ซี พี อยู่เนี่ยราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสสี่ปีหกสามนั้นจะ กำไรนั้นจะเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ฟื้นตัวจากขาดทุน Q on Q ด้วย ก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของการกำไรสต็อก แล้วก็การฟื้นตัวของ ธุรกิจไบโอดีเซล แล้วก็ไม่มีขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์จำนวนมาก ทางด้านของ อี พี จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็งบ ของงวด ไตรมาสสามนะครับ งวดปีบัญชี หกสี่ ก็ ทำสถิติสูงสุด เป็นประวัติการเลย ก็มาจากทางด้านของธุรกิจยานยนต์นะครับที่กลับมาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ มีรายได้พิเศษจากการหนุนของภาครัฐเนี่ยเข้ามาเสริมด้วยนั่นเอง ก็เลยทำให้ งบออกมาดีนะครับ ขึ้นทำนิวไฮใหม่ ราคาหุ้นก็เลยบวกขึ้นมาได้อย่างแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ เจ เอ็ม ที วันนี้บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์งบไตรมาสสี่นั้นจะขึ้นทำนิวไฮเหมือนกันนะครับ ก็มาจากการเติบโตของพอร์ตหนี้เสียตามปริมาณ เอ็น พี แอล ในระบบที่สูงขึ้นมา แล้วก็ปี หกสี่ นี้ก็คาดการณ์ว่ากำไรจะเติบโตได้อย่างน้อยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งก็เลยหนุนให้ทางด้านของหุ้น เจมาร์ท วันนี้บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของหุ้นยางวันนี้ก็ปรับขึ้นมาได้แรงหลายหุ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเนอร์วันนี้บวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสสี่นั้นจะ ทำสถิติสูงสุด ก็มาจากช่วงของฤดูกาล แล้วก็เรื่องของปริมาณขาย แล้วก็ราคาขายเฉลี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา ส่วนทางด้านของทีรับก็บวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส ที เอ บวกขึ้นมา สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมทั้ง เอส ที จี ที ก็บวกขึ้นมา สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเอง ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็มีทางด้านของตัว ซี อาร์ ซี ติดลบไป สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซี เค พี ติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ออริ ติดลบไป สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้น สาม หุ้นนี้ก็เป็นหุ้นที่คาดการณ์ว่างบไตรมาสสี่ ปี หกสาม นั้นจะหดตัวทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ทางด้านของ เค ที ซี วันนี้ราคาหุ้นลงไป สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็ถูก Sell on Fact กันออกมาหลังจากที่ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประกาศว่าได้เข้าซื้อหุ้น เค ที บี Leasing ในสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถึงแม้ว่าทางด้านของนักวิเคราะห์เองจะมีการมองว่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจสินเชื่อบริโภค ให้ครบวงจรกันมากขึ้น แล้วก็ Margin ของสินเชื่อผู้บริโภคนี้ก็ดีกว่าทางด้านของ Margin ของธุรกิจบัตรเครดิต แต่ว่า ทางด้านของราคาหุ้นก็มีการปรับขึ้นไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้ก็เลยถูกขายทำกำไรกันออกมา แล้วก็ทางด้านของ ซี โอ แอล ครับ วันนี้ราคาหุ้นลงไป สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่หลังจากที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ก็มีการประกาศว่าทางด้านของ ซี โอ แอล นี้จะ มีการเทรดวันสุดท้ายวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็จะเพิกถอนจากตลาดเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เพราะว่าทางด้านของ บริษัทลูกของ ซี ไอ ซี ก็เข้าซื้อกิจการของ ซี โอ แอล ไป แล้วก็เป็นการ delist โดยสมัครใจนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยราคาหุ้น ซี โอ แอล วันนี้ก็เลยมีแรงขายกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ